เอาละครับทุกคนกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวโยกังทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามา เป็นการย้ายแล้วกันครับย้ายตัวของจตุรเทพนะ ไม่ว่าจะเป็นจตุรเทพเสื้อหรืออาวุธเนี่ยคือ โดยปกติเนี่ยจตุรเทพเราต้องยัด โดยการใช้ยันใช้ตัวนี้ใช่ไหมครับ ใช้ตัวนี้แล้วก็ยัน15ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยพอเรามีจตุรเทพแล้วเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ โดยการทำซ้ำ เหมือนกับวินกลางนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกวิธีแล้วกันนะครับง่ายๆ ไม่ต้องใช้อะไรเลยครับมีแค่ คุณมีแค่ point ไม่ใช่ point สิคุณมีแค่ cash ครับคุณก็เปลี่ยนได้เลย นะครับอ่ะโอเคนะครับตอนนี้ จตุรเทพของตัวโนโฮเนี่ยจะเป็นทางด้านของ มังกรฟ้า คือสีเนี่ยมันจะไปตาม จตุรเทพ นะครับซึ่ง ขั้นตอนแรกหนึ่งเราก็ต้องเตรียมจตุรเทพที่จะเปลี่ยนมานะครับจตุรเทพอะไรก็ได้ที่เราจะเปลี่ยนนะครับสอง เตรียม point ไปด้วยครับเตรียม cash ไปด้วย นะครับทีนี้เราก็ต้องไปหานะครับอย่างเช่นเราจะเปลี่ยนเป็นเสื้อใช่ไหม เราก็หายันที่เป็นยันเสื้อครับ หายันที่เป็นยันเสื้อ งั้นผมพิมพ์หาแล้วกันทุกคนโอ้โห จะตุ นี่ครับ มันจะมี ยันอันนี้เป็นอาวุธนะครับเป็นอาวุธนะ เดี๋ยวผมจะ search หาชุดตัวเปลี่ยนพลัง นี่ครับก็จะเป็นทางด้านของเสื้อเห็นไหมครับมันจะมีแบ่งชัดเจนเนาะ อาวุธดาบคืออาวุธนะครับถ้าเสื้อก็จะเป็นเสื้อแบบนี้ซึ่งผมจะเปลี่ยนเป็น เต่านินนะครับหรือตัวเต่าขนองนั่นแหละ นะครับโอเคผมจะซื้อเลย ซื้อสำเร็จนะครับเป็นเสื้อนะทีนี้นะครับก็ง่ายๆครับอันนี้คือเราไม่ต้องใส่ยัน15แล้วนะ แล้วกดปุ๊บนี่คือติดเลยครับ 100% ครับอันนี้คือในกรณีที่คุณมีจตุรเทพแล้วคุณจะเปลี่ยนนะครับแต่ว่าถ้า คุณไม่มีจตุเนี่ยยังไงต้องใช้ยัน นะครับโอเคครับผมก็จะทำการ กด ผิดกดคลิกยันครับ กดคลิกยันกดตกลง เอา อ๋อต้องใส่เสื้อโอเค กดคลิกยันใช่ไหมครับจตุรเทพจะมอบพลังเสื้อที่กำลังสวมใส่อยู่เปลี่ยนเป็นเต่านินดำเนินการหรือไม่ กดตกลงมาเลยปึ้งนี่ครับ เป็นไงทุกคน หลับตาคลิกก็ยังติดเลยครับเพราะว่ามัน 100% ครับทุกคนนี่ครับง่ายๆเลย คนที่จะเปลี่ยนจตุรเทพเนี่ยคือจะต้องมี1คือจตุรเทพที่จะมาเปลี่ยน2ต้องมียันในห้างสรรพสินค้า นะครับแล้วก็ต้องดูด้วยว่าคุณจะเปลี่ยนอาวุธหรือชุดนะครับประมาณนี้ นะครับคลิปนี้ก็มาไวไปไวนะครับทุกคนก็ใครที่ชื่นชอบคลิปสาระดีๆแบบนี้ นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง IronHide Official ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมกัปตันก็ต้องขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ